เจ็ดครับ intergamesparkvdo Udonthani ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งม้าเที่ยวที่หกรายละเอียดของม้าแข่งในเที่ยวที่หกมีดังต่อไปนี้ครับ
และชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดระยะ หนึ่งพัน เมตรในเที่ยวที่หกหมายเลขหนึ่งกาก้าพีรวุฒิเพิ่มเจ็ดปอนด์ซองหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งกองงามสมชายสุริยาเพิ่มสิบสามปอนด์ซองหมายเลขสี่หมายเลขสองพาสุขสุริโยเพิ่มสิบสี่ปอนด์ซองหมายเลขห้าหมายเลขสองกออสการ์มณีแดงซองหมายเลขแปดหมายเลขสามเจ้าสตางค์สมคิดเพิ่มห้าปอนด์ซองหมายเลขสองหมายเลขสี่เคพาวเวอร์นฤดลเพิ่มหกปอนด์ซองหมายเลขสามหมายเลขสี่กอเจ้านาทาฉลองชัยซองหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้ายอดอาชานำชัยเพิ่มสิบเจ็ดปอนด์ซองหมายเลขหกค่ะ
แข่งในเที่ยวที่หก อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว
ผลการแข่งในเที่ยวที่หก เจ้านาทาหมายเลขสี่ก ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดเก้าห้าวินาที เจ้าสตางค์หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดสี่เก้าวินาที พาสุขหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดแปดห้าวินาที ออสการ์หมายเลขสองก ชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดแปดศูนย์วินาที